รับรองว่าสวยไม่เลือกทุเรศทุเรศให้หนูหรอก
น่าจะเป็นเสื้อแนวแบบเนี้ยโอเคไหม
ดอกดอก สแกนได้ใช่ไหมคะ
<coughs> ป๊าถ้าหนูใส่อย่างเงี้ย
โอ้ my god
<laughs> ทำไมพูดอย่างนี้
จิ๋วสนใจเสื้อแนวนี้ไหมให้นะ
ดูหน้าเขาดิ
กล้าใส่ไหม
ไปคุยกับป๊าก่อน
หนูต้องมีรองเท้าหนูพูดเลยหนูว่าหนูมีความอดทนไม่มากพอจริงๆลอง
เขาจะเอา คู่เพชร เขาอยากลองอ่ะอยากลองก็ลองแต่แม่ว่า
อุ้ยขอโทษค่ะ เล็กไป
เดี๋ยวของเขาไอ้นี่แหกหมด โอ้โหเออสวยเอ้ยทำไมใส่แล้วสวยอ่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สยาม
Siam อีกแล้ว
ดูการแต่งตัววันนี้
นี่ดูวันนี้แต่งใส่เสื้อซินเทจจนคนเขาแซวแล้วว่าใส่เดิมๆก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวให้แม่เลือกเสื้อผ้าให้พิมพ์วันนี้จะทำ challenge เลือกเสื้อผ้าให้หนูจะได้เปลี่ยนบ้าง
เฮ้ยแต่ป๊ากับแม่จะเลือกสิ่งที่แบบหนูไม่ถูกใจอ่ะ
ไม่ถูกใจนี่บางทีนะมันดีแต่ว่าพอบอกว่าป๊าแม่เลือกให้เขาก็จะคิดว่ามันแก
ไม่เด่
มันแก่เขาก็จะบอกว่าไม่เอาลองเปิดใจดูมีน้องๆคอมเมนต์มาบอกว่าเนี่ยเราก็ต้องตามใจลูกลูกอยากใส่อะไรให้เขามั่นใจอย่าไปแบบไอ้นี้มากแต่แบบบางอย่างลูกอ่ะซื้อมาแบบปาดแขนอย่างนี้เลยอ่ะแบบมันโป๊ไปอย่างเงี้ยยอมไม่ได้นะ
ถูก ไม่หนูได้ให้ใส่อ่ะหนูซื้อเสื้อให้มันเป็นปาดไหลมาอย่างเงี้ยแล้วป๊าไม่ให้ใส่อ่ะเปลืองตังค์มาก
ไม่อนุญาตให้ใส่ มันยังโป๊ เดี๋ยวโตกว่านี้ก่อนเก็บไว้ก่อนห้ามขัดขืนต้องยอมใส่โอเคไหมรับรองว่าสวยไม่เลือกทุเรศทุเรศให้หนูหรอก
น่าจะเป็นเสื้อแนวแบบเนี้ยโอเคไหม
ดอกดอก
คืออย่างนี้ไหมเสื้ออย่างนี้กับ
ไหม โหไม่
ไม่
กระโปรง
ให้แม่เลือกให้แม่
เนี่ยลายดอกแบบนี้น่ารัก เนี่ยน่ารักไหมป๊า
น่ารักนะแต่มันไม่ค่อยเหมาะกับจิ๋วในจิ๋วลองมาแม่มาทาบตัวจิ๋ว
สวัสดีค่ะโอ้ไม่ได้มันกว้างไปหน่อย
ไหนลองมาทาบสิลองมาทาบ
เอ้า ดูแค่มันกว้างไปก็ไม่ให้ใส่ละ
มันกว้างไปหน่อย
ผิดด้าน
ผิดด้าน
ไม่เหมาะไม่เหมาะ
ไม่เหมาะกับลูก
แม่ตัวเนี้ยสวยตัวเนี้ยสวย
มันเหมือนกันมันกว้างเหมือนกันใช่ไหม
เหรอ
แม่ไม่ให้ใส่
คะทรงมันเหมือนกันเป็นทรงกว้างๆแบบนี้
อุ้ยแม่กระโปรงหยีก็น่ารักนะ
กระโปรงเยอะแล้วอันนี้
ตัวเท่าไหร่ครับแบบนี้
อย่างนี้ตัวเท่าไหร่คะ
อุ้ยถูก
290
ถูกไหม
มาก
เออไม่แพง
นี่ไงเดฟ้
โอ อุ้ย
แต่ไม่ใช่แบบนี้ที่คิดนะ
ไม่เคยใส่อย่างนี้เลยอ่ะลองดูลองดู
ไม่ใช่ที่คิดเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไหมน่ารักป่ะเฮ้ยดอกม่วงดอกม่วง
มันเบแบบลายมัน
ต้องไปเดินทุ่งดอกไม้มั้งแบบ
หรอ
ใส่ไม่ได้เลย
ไม่ฟังว่าแบบนี้น่ารักกว่าไฟอีก
อ่ะแต่งี้ต้องมีเสื้อยืดข้างในเฮ้ยอันนี้น่ารักจริง
นี่แบบนี้ เออแล้วใส่ที่ข้างในไง
แล้วก็ใส่เสื้อยืดข้างในแต่เสื้อยืดต้องเป็นตัวเล็กๆหน่อย
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
ดูหน้าเขาดิ
กล้าใส่ไหม
แต่ว่าเสื้อไม่มีข้างในงั้นไม่ผ่าน
เออไม่งั้นต้องซื้อเสื้อข้างในตัวหนึ่งด้วย
ไปซื้อซินเทจไง
เอาอีกแล้ว เคสโทรศัพท์
อยากได้เคสโทรศัพท์ขอเลือกเคสโทรศัพท์ก่อนได้ไหมอ่ะของหนู iPhone เลยนะ15 Pro ป่ะ
15
15 Pro
เด็กจิ๋วเนี่ย
ใช่โอ้โห
ว่าแบบ
เฮ้ยป้าเนี่ยหนูอยากได้อย่างเงี้ยเป็นห้อยๆอย่างเงี้ย
มีพวงด้วย
นี่มีจนุปปี้ด้วย
เฮ้ยน่ารักมากป้าดู
โอ้โห
Oh my god
หวานแหววนี่เขากลายเป็นสาวหวานแต่เมื่อไหร่เนาะ
หนูอยากได้อย่างเงี้ยป้าดูดิ
หวานแหววจ๋ามาก
ไม่อย่างงี้ก็น่ารักเนี่ย
เออเนี้ยน่ารักป้าบ้านเนี้ยน่ารัก
มันมีอย่างเงี้ยดูดิ
โบนี้ ไม่โบเนี้ยน่ารักเอาอันนี้ที่เป็น15 Pro
15 Pro ก็อันนี้
เดี๋ยวสแกนนะคะสแกนเป็น
ขาเปลี่ยนเลย
นี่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 
อันนี้มันไม่ใช่เดรสสั้นไง
เนี่ยเบาๆแบบเนี้ยเนี่ย
อ๋อไม่สิอันนี้ใช่ไหม
อ๋อจิ๋วนี่ไงแบบเนี้ยที่ปลาชอบ
อันนี้ไม่ได้ยาวมากนะ
แบบนี้ที่ปลาชอบ
อ๋ออันนี้ส่งเดียวกันเลย
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับแบบนี้
อันนี้น่ารักว่ะ อันนี้แต่ต้องใส่แจ็คเก็ต
ไม่ได้ผูกไม่ก็ไม่มีผูกไหล่แล้ว
คือลายมันอะสวยลายมันสวย
ได้ได้ได้
มันคล้ายๆที่พิมพ์ไปลองที่เซ็นลาดเราไม่เอาอ่ะ
ไอ้จิ๋วกล้าใส่ไหมแบบนี้
เออหนูกล้าใส่ป่ะ น่ารักนะดูดิ แล้วก็รองเท้าแตะแบบนี้
เออ
เดี๋ยวไปหารองเท้าก่อนเนี่ยน่ารักแล้วมันมีไซส์มั้ยแต่ว่ามันเป็นยืดแบบเนี้ยใช้ได้
น่าจะเป็น free size
เดี๋ยวดูลายก่อน
หรือว่าเอาสีม่วง
ไม่
อ๋อลายดอกสวยกว่า
เออเห็นไหม
ดอกเนี้ย
แม่หนูว่าอย่างเงี้ยเข้ากับ
น่ารักเพราะว่ามันสีเหลืองใช
สีดอกทานตะวัน แล้วดอกทานตะวันกับแปรงสีฟันตรงกับ
่ นี่
Gemini Fourth พอดีด้วย
เดี๋ยวแม่เลือกแต่แม่ชอบตัวนี้พอดีเพราะว่าแม่ชอบว่าดอกสีเหลืองมันสดใสแล้วนี่ก็ปะเหมาะเจมินายเพิ่งวาดรูปดอก
อ๋อ
ไปต่อราคาก่อนไปต่อราคา
ทานตะวัน ถ้าต่อราคาก็หน้าที่คุณแล้ว
ป้า
<laughs> พิมพ์ไม่ยอมให้ป้าต่อราคาพิมพ์ร้องข้างนอก <laughs> สแกนได้ใช่ไหมคะ
<coughs> ป้าถ้าหนูใส่อย่างเงี้ย
โอ้ my god
<laughs> ทำไมพูดอย่างนี้
จิ๋วสนใจเสื้อแนวนี้ไหมไอ้นี่นะ
นี่ก็หนูก็พูดอยู่ว่าหนูอยากได้ที่มันเป็นพองๆแล้วใส่กับกางเกงไม่ก็กระโปรงอ่ะหนูสั่งมาแล้วจาก TikTok Shop แต่ว่ามันไม่มาส่ง
อ้าว โดนหลอกแล้ว
เขา น่าจะโกงไม่เป็นไร
เสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปซื้อเสื้อคลุมแบบที่ว่า
ที่ตรงเมื่อกี้เรา
ตรงเมื่อกี้ที่เรามาเดินนะคะแม่เล็งไว้ตัวหนึ่งว่าเอ้ยน่ารักมันเป็นเสื้อคลุมที่มันมีอยู่2ตัวแล้วแต่ลายนี้ยังไม่มีไงโอ้เห็นแดดแล้วจะเป็นลม
ไปเร็ว
อันหรือเปล่าจำไม่ได้อ๋อตัวนี้ตัวนี้
ไม่ใช่ร้านนี้เหรอ
นี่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 ชอบป่ะ
ไม่มันก็เหมือนตัวข้างในอะค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่คะตัวเสื้อคลุมอะค่ะ
300
ไม่ใช่ไม่เป็น
แล้วครูมีตัวไหนบ้างครับ
มีกี่แบบคะแบบ
มีสีอะไรบ้าง
ฝั่งนี้ค่ะลูกค้า
อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่โอ้
อ๋อมันมีสีฟ้า
เฮ้ยมีสีฟ้า
เอาสีชมพูไหมหนูไม่เคยเห็น
ด้วย
เออสีชมพูจะไม่เคยมี
ไม่แต่ว่าไอ้ชุดเนี้ยข้างในมันสีเหลืองนะ
เหรอเอาท้ากันไหม่
ใช เดี๋ยวมาทาบก่อนถือก่อนถือ เนี่ยอันนี้มันสีเหลืองมันไม่เข้ากัน
เออแต่สีชมพูนี่เราไม่เข้าไม่
เออแบบเนี้ยใส่ง่ายเพราะว่ามันเป็นได้สองแนวแนวหวานด้วยแล้วก็แนวแบบลำลองได้ด้วยอะไร
อ่า
ได้
เนี่ย
ไม่รู้
กับเดรสตัวนี้
เออใส่กระเดดตัวนี้
เพราะที่ตัวเองไปหา
เปลี่ยน
ขาวมันใส่ได้เรื่อยๆลูกค้าน้องก็เลยเลือกขาว
ขาวก็เป็นแมทกับโทนฟ้าก็ได้ได้หลายโทนเนาะ
ใช่ ขาวมันแมทง่าย
อันนี้พี่เขาก็มีนะชุดเนี้ย ไม่อยากถามราคาพี่เลยอะ
ถ้าซื้อเซ็ตกับหนูอะหนูลดให้แน่นอนแต่ว่าลูกค้าตอนแรกหนูคิดว่าลูกค้าหาแค่เสื้อ
<laughs> <laughs>
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแวะมาใหม่330ค่ะ
อ่ะเท่าไหร่คะ สแกนนี้นะ เปลี่ยนชุดแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้สังเกตรองเท้าค่ะ
ใช่ค่ะ
รองเท้า
รองเท้ายังอุบาทอยู่เลยอ่ะ
อุบาทมากเลยน่าเกลียดมากเดี๋ยวต้องไปหาเปลี่ยนรองเท้ากับ
ไปหารองเท้าเถอะ ใช่
หากระเป๋าสักใบสะพาย
ไหนหมุนตัว
สะพาย
เก๋ๆ
สิคะหมุนตัว
โอเค
ไป
แล้วเราจะไปซื้อรองเท้ากับกระเป๋าที่ไหนอะรู้ไหมต้องไป
หากระเป๋า
อ่าเดินไป
เดินเดินดูอะเดินดูแล้วกันไม่รู้เลยอะ
ไป
เฮ้ยร้านนี้มีรองเท้าเยอะพิมดูซิมีอันไหนที่ชอบป่ะ มันจะมีคู่หนึ่งที่แม่ซื้อให้ที่เป็นแบบหุ้มส้นอยู่แต่มันอยู่บ้านไม่ได้เอามา
นี่อย่างงี้ไหม
แล้วแบบนี้เด็กเขาใส่กันไหมจิ๋ว
ใส่เพื่อนหนูก็ใส่
แบบนี้เหรอ
เหรอ
บางคนก็ใส่ส้นสูงแต่เป็นส้นสูงต่ำๆแบบแค่เนี้ย
เป็นไงแม่อันนี้
แต่เนี้ยถ้าเกิดหล่นปุ๊บเท้าแพงเลยนะนี่น่ารัก
เฮ้ย โอ้มันไม่เหมาะกับจิ๋วนี่ครับ
น่า หมอน่ารักจะตายป้าเธอนี่มีสีครีมด้วยแม่ว่าสีนี้สวย
เอ้า ไม่มันแกะยังไง
มันไม่แกะลูกมันเป็นแบบว่าใส่เข้าไปเลยมันเป็นหลอกๆสวมได้เลยอ่ะสวมสิอันนี้เบอร์อะไรอ่ะ38น้องก็ประมาณ38
อ๋อ
39
ลองอันนี้
อันนั้นเล็กไป
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
น่ารักกัดไหมนะเนี่ยน่ารักจะตาย
แต่ปาว่าไอ้ส้นสูงสีขาวนั้นสวยกว่า
ไม่อันนั้นมันดูลำลองมันดูแตะ
อ้าว
ถ้าอย่างเงี้ยมันต้องอย่างนี้ <laughs> สุดยอด
นี่ทำงานแต่งงาน
แต่หนูต้องมีรองเท้าสักอย่างเงี้ยสักคู่หนึ่งนะแม่
มัน
หนึ่งนะ
แบบจะใส่ไปงานอะไรเงี้ยเหรอ
เออหนูต้องมีสักคู่หนึ่งรองเท้าส้นสูงอย่างเงี้ยใส่ไปงานแป๊บๆได้นึงลองนี้ได้ไหม
แบบ
ไม่ได้ค่ะอันนี้แม่เลือกแม่ไม่อนุญาต
ลอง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 
เขาอยากลองอ่ะอยากลองก็ลองแต่แม่ว่า
นั่งค่ะนั่งนั่ง
อุ้ยขอโทษค่ะ เล็กไป
เดี๋ยวของเขาไอ้นี่แหกหมด โอ้โหเออสวยเอ้ยทำไมใส่แล้วสวยอ่ะ
ก่อนเหรอ
อันนี้คู่เท่าไหร่คะที่น้องใส่
ไม่ถูก
450 เออ37มันมีใหญ่กว่านี้ไหมคะ มีคู่เดียว
แม่ แม่เอาเหรอ
นั่นคือให้เขาลองดูก่อนว่าสวยไหมเนี่ยแม่ก็ว่าสวยดีอันนี้มีคู่เดียวเล็กไปเพราะว่าเท้าเขาล้น
ก็37 ได้
ไม่ใช่เท้าหนูล้นไงมันคือ37แต่ว่ามันอันนี้อะไรอะหนักกว่าอีกอันนี้36ใส่ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเท้าล้นพัดปุ๊บอะแล้วส้นสูงอะมันจะปวดเท้าเลยงั้นมันไม่มีไซส์อะคู่นั้นนะเดี๋ยวไปดูร้านอื่นก่อนละกันเผื่อมีไซส์มันไม่มีไซส์คู่นั้นน่ะมันเล็ก
เอ้า หนูไม่ชอบอย่างนี้เลยอะ
ก็บอดี้
เพราะอะไรรู้ว่ามันมีเส้นลงอย่างนี้ไม่ชอบ
อืมไม่ชอบอย่างนี้เลยอะไม่ชอบอะไรที่เป็นอย่างเงี้ย
ถ้าแม่ชอบแม่เลือกแบบนี้นะ
เฮ้ยอย่างงี้ก็จริงก็น่ารักดีนะไหนดู
น่า รักมันจะแบบว่าเราเอาแบบว่าเข็มกัดดอกไม้หรือเข็มกัดอะไรน่ารักน่ารักใส่
เออเนี่ยน่ารักนะ
เห็นไหมเข้ากับตัวนี้เป๊ะเลยดูดิ น่ารัก
มันจะไปเดียวกัน
ขาวก็มีนะลูก
เอาทำไอ้ดอกไม้ที่หนูทำเองมาติดก็ได้
เออ
ไหนดูดิมี
มีใบใหญ่ดูใบใหญ่ได้ไหมนี่แต่
นี่สีวันนี้ก็น่ารัก
ขนม ไม่ชอบอย่างนี้ไม่ชอบอย่างนี้
ไม่ชอบเป็นทรงถุงเหรอ
ไม่ชอบ
อันนี้มันใส่อะไรได้ป่ะไหนลองเอาโทรศัพท์ใส่ดิอ๋อได้
ใส่ได้เยอะกว่าดีบายเนี่ย
นี่
ไม่ได้ไม่ได้ดีบายดีที่สุดในโลก
เมื่อกี้เจ้าของแบรนด์มานะ
ไม่ใบเนี้ยสีขาวแม่ลองสิ
เมื่อกี้เจ้าของแบรนด์มาคุมนะคะ แต่หนูว่าสีนี้มันจะน่ารักกว่า
ใช่สีนี้มันเป็นสีแบบธรรมชาติอ่ะ
มันดูถักๆอ่ะ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
390
ให้มันนี่ก่อน
เดี๋ยวลองก่อนลองหลายๆใบก่อนลองก่อน
นี่มาลองสะพายตรงกระจก เฮ้ยแป๊บนึง ถ้าเกิดว่า
ฮะเดี๋ยวแปลงโฉมมาเอาเสื้อคลุมออกแล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นโบ
เฮ้ยเข้ากับกระเป๋าเมื่อกี้เหรอ
ใช่เพราะว่าจะให้เข้ากับกระเป๋าจะมาลองกระเป๋าเลยต้องไปถอดเสื้อคลุมออกจ้า
อ่ะมา
ไหนอันนี้หนึ่งอ่ะสีขาว
สะพายสองอันเลย
สีขาว
เทียบ
อันสีน้ำตาลน่ารักกว่า
เออสีน้ำตาลน่ารักกว่าจริง
มันสีขาวมันกลืนไปหมดแล้วก็มันมีใบใหญ่ด้วยนะเดี๋ยว ใบใหญ่ ใบใหญ่จะเป็นทรงผูกถังๆแบบนี้อุ้ยใบนี้น่ารักกว่าเนาะ
ๆเออ ใช่ไหม
นี่มันสะพายไม่ได้นี่
อันนี้มันสะพายได้อ่ะลองดูสิ
สะพายได้
มันก็ได้
อ๋อมันสูงๆไม่
ไม่สวย
มันเป็น
ชอบอ่ะ
ไม่สวย
ถุงอันนี้น่ารักกว่า
นี่น่ารักกว่า
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ได้เหมาะกับแม่ เฮ้ยอย่าทำให้แม่เสียความมั่นใจสิป๊า
เขาบอกว่าไม่เหมาะป้าเขาบอก
เฮ้ยเหมาะได้
สวยมากเลยชอบ
Your body your choice
ใบเท่าไหร่ใบเท่า320ถูกกว่าของพิมพ์อีกอ่ะ
ไม่ใช่มันไม่เหมาะกับแม่ไงไม่ได้
เหมาะ
อุ๊ยขอโทษค่ะ ไม่เหมาะเหรอ
เหมาะเชื่อหนูแม่เชื่อหนู
ไม่เหมาะเลย
ทำไมอ่ะน่ารักจะตาย
แม่เหมาะกับใบนี้ป้าพาไปดูนี่
อะไรอ่ะ
แม่มาดูนี่ ใบนี้เหมาะกับแม่เป็นถุงผ้า
อ๋อพิมพ์ดูป้าดิมองแม่เขายังไง
สีขาวว่าสีน้ำตาลมีลองสะพายดูก่อนลองสะพายดูก่อน
ได้กระเป๋าแล้วนะคะ จากร้านเพลา ตอนแรกอ่านว่าเพลาเพลาก็งง อ๋อ มันคือเพลานั่นเองภาษาไทย
อยู่ชั้นเลยครับ
อยู่ชั้น
ชั้นล่างอ่ะชั้น G
G ชั้น LG ตรง EVEANDBOY นะคะ
ตึก
สยามสแควร์วัน
ใส่ลิปใส่ลูกอม
เอ้ยใส่ได้หลายอย่างอยู่นะเออยังดีกว่ากระเป๋าดีวายอ่ะใส่ได้หนึ่ง
เออ
<laughs> ไหนหันมาสิ เออก็น่ารักอ่ะ
เออมัน ค่อนข้างน่ารัก
ทรงหัวตัดอ่ะมันน่ารัก
ก็ได้อะเทียบกันอย่างละ
อ๋อเทียบกัน
อ๋อขอบคุณค่ะ
<laughs> ให้ลองข้างหนึ่งอันหนึ่งอีกข้างอันหนึ่งเห็นไหม อ่า
อ่ะ ด้านนี้สูงกว่า
อ่ะ ไหนหันข้างสิ มันก็น่ารักทั้งคู่เลยอ่ะ
หนังนิ่ม แต่ว่าอันเนี้ยมัน
แบนดี
ไม่ชอบความรู้สึกแบนๆ มันติดพื้นเงี้ย
เอาเป็นว่าสองคู่เนี้ยให้หนูเลือกคู่หนึ่งอ่ะ
อันนี้
โอเคอ่ะลดเป็นหนึ่งเบอร์ใช่ไหมเด็กจิ๋ว
อันนี้มันเบอร์อะไรอ่ะลูก
อันนี้เบอร์ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเราให้พี่เขาดูเบอร์ให้
จับได้ที่มันส่ง
เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ
เสร็จสิ้นแล้ว
รองเท้าล่าสุดเมื่อกี้ได้จากร้านนี้ชื่อว่าปารีเซียนอยู่ที่สยามสแควร์วัน700
ได้มา 700
บาท แล้วไอ้กระเป๋าเนี่ย300เท่าไหร่นะ300 กว่า ซื้อจากร้านเพลา สยามสแควร์วันชั้น G แล้วก็ชุดเท่าไหร่นะ 390
กระโปรง 90 แล้วก็อันนี้เสื้อคลุม
แล้วก็มีแจ็คเก็ตเมื่อกี้ก็300ประมาณนี้ได้ลุค
330
330
เสื้อคลุม
เออใช่ใช่ก็จะเป็นลุคแบบว่าลุคคุณหนูนิดนึงนะคะแบบว่า
หมุนครับหมุนหมุนหมุน เฮ้ยปาว่าเปลี่ยนรองเท้าว่าดีขึ้นเยอะเลยตอนแรก
ใช่ตอนแรกใส่รองเท้าแตะสีม่วงเยินๆ
ไม่ได้เลย
น่าเกลียดเหรอ
น่าเกลียดมากน่าเกลียดมาก
จริงเหรอ
ต้องมาทั้งชุดต้องมาทั้งชุด โอเคชอบไหมคะลุคนี้
ชอบค่ะชอบรองเท้าสุด
แม่ถามหนูถามเพื่อนๆคอมเมนต์หน่อยค่ะคอมเมนต์หน่อยค่ะถามแม่
อ่ะ
ชอบไหมคะ ลุคนี้เป็น
ก็มีค่ะ
ถ้าชอบกดหนึ่ง
ลุคแบบหญิงสาว <laughs> ถ้าชอบคนหนึ่งไม่เป็นไรพิมพ์มาเลยบอกเลยก็ได้ชอบไม่ชอบน่าเกลียดอะไรยังไงก็บอกมาได้นะคะ
<laughs>
ไม่เหมาะหรือเหมาะหรือว่ามีอะไรแนะนำ
มีแหล่งเสื้อแนะนำแบบนี้
แบบว่าเดรสแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำม
มีแหล่งแนะนำก็พิมพ์มาบอกได้ค่ะ
แต่ที่ป้าช็อปวันนี้ถ้าเผื่อนอกห้างอะราคาถูกกว่านะ
า ใช่ใช่เพราะข้างในเขาค่าเช่าแพงใช่มีหลายอย่างที่ข้างในแพงกว่าข้างนอกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ถูกกว่า 100เลยอ่ะ ใช่
โอเคค่ะงั้นก็ลากันก่อนกับคลิปเปลี่ยนลุคเด็กจิ๋วลากันไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย